สำหรับลูกค้าคนใดนะคะ ที่กำลังมองหามุ้งกั้นนะคะ ห้องส่วนตัวนะคะ ไม่มีเงินทำห้องแยกนะคะ ตัวนี้มีตั้งแต่ที่ขนาดที่ 4 ฟุตนะคะ ใหญ่สุด 6.6 ฟุตเลยค่ะ ลูกค้าค่ะจิ้มได้เลยที่ตะกร้าเหลืองนะคะ ในคลิปวิดีโอตามลูกศรนะคะ ลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะ ความสูงของมุ้งอยู่ที่ 170 เซนนะคะ ของแม่ค้าเป็นขนาด 6.6 ฟุตค่ะ 200คูณ220 นะคะ ลูกค้าขาหากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ บนหลังคาสามารถกันแมลงกันฝุ่นเข้าตาได้ด้วยนะคะ สามารถถอดซักได้ด้วย มีคู่มือการประกอบให้นะคะ
โอ้ ละนะ แต่งตัวมาดแมนหุ่นการน่ารักโหแต่งตัวมาดแมนหุ่นการน่ารักโหสิก็หูตาชอบคือคักแท้นออายสมอยากอายตอนหมอนำผู้สาว สมอยากอายตอนหมอนำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ ละนา ลืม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